มาดูใกล้ๆเดินมาขยับมา ขยับมาขยับมาใกล้ๆเลยครับผมเบื้องต้นเลยนะครับผมคันนี้นะครับผม แปลงจากคาบูเป็นหัวฉีดนะครับผมระบบ S4 เสร็จแล้วก็ up step 57 มิลมาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆนี่ up step 57 มิลจูนให้เรียบร้อยนะจูนเก็บเรียบร้อยคันนี้จูนเก็บให้เรียบร้อยนะครับผมแต่แล้วก็จะปั่นบน dyno ด้วยนะคันนี้มีความแรงอยู่ประมาณ 14 ม้านะครับผม 14 ม้าประมาณนี้
คำเตือน คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิง และเป็นแนวทางในการแต่งการซ่อมรถจักรยานยนต์ ถ้ามีอะไรผิดพลาดหรือไม่เหมาะสม ต้องกราบขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับผม
Bounce.
โอเคครับพบกันอีกเส้นเคย ก่อนอื่นก็สบายดี FC สัวสเดเดอร์พี่น้องมื้อนี้พบกันอีกเส้นเคยนี่ เวฟ125ไฟเลี้ยวบังลมตัวคาบูแปลงเป็นหัวฉีดระบบ S4 นะครับผมคันนี้ FC จากโคราชเสร็จสับเรียบร้อยไปอีก1ลำนะครับผมก็คันนี้นะครับผมลูกค้าให้เราแปลงหัวฉีดให้ชุดสีเบิกจากทางร้านแต่ลูกค้าจะเอาไปเก็บรายละเอียดเองก็คือคันนี้เบ็ดเสร็จก็คือเสร็จตามนี้ตามคอนเซ็ปต์ที่ลูกค้าสั่งมาเดี๋ยวพามาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆเดินมาขยับมา ขยับมาขยับมาใกล้ๆเลยครับผมเบื้องต้นเลยนะครับผมคันนี้นะครับผม แปลงจากคาบูเป็นหัวฉีดนะครับผมระบบ S4 เสร็จแล้วก็ up step 57 มิลมาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆนี่ up step 57 มิลก็จะมีเสื้อฝาชุดทากาวครบชุดนะครับผมเรือนลิ้นเร่ง CBR 150 นะครับอุปกรณ์ครบชุดนะครับผมเสร็จแล้วฝาจานไฟปลาวาน แปลงสตาร์ทมือด้วยนะคันนี้นะครับผมมาดูสายไฟการเดินสายการเก็บแผ่นชาร์จของทางร้านถือว่าโอเคนะครับสวยๆเนียนๆเลย ตัวนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็นสายไฟ wiring นะมาดูถังน้ำมันถังน้ำมันแท้เบิกศูนย์ปั๊มติ๊กแท้นะครับผม O-ring ปั๊มติ๊กเหล็กยึดปั๊มติ๊กนะครับคือตัวนี้แปลงหัวฉีดจากทางร้านจะเป็นของแท้ทุกชิ้นยกเว้นเรือนลิ้นเด้งอ่ะไปดูฝั่งนู้นด้วย มา ยืนถ่ายนู้นก็ได้ก็คันนี้นะครับผมก็พามาใช้อะไหล่เดิมแปลงสตาร์ทมือด้วยนะครับผมก็ใช้ได IG ลูก 57 มิลนะสายไฟเลือกเป็นสายไฟ wiring นะคันนี้โดยปกติแล้วการแปลงสตาร์ทมือจะทำได้หลายแบบมากเลือกใช้สายไฟได้หลายแบบ แต่ตัวนี้นะครับผมลูกค้าบอกว่าจัดสายไฟ wiring สายไฟ wiring ของทางร้านก็จะมี2ระบบก็คือจะมีระบบไฟติดครบ แต่เลี้ยวติดไฟสูงต่ำแต่ใช้งานได้ทุกอย่างเขาเรียก สายไฟ wiring ฉบับเต็ม แล้วก็มันจะมีอีกแบบหนึ่งก็คือฉบับย่อเอาแค่หน้าท้ายแต่จะใช้งานไม่ได้นี่มาดูการติดตั้งแผ่นชาร์จนะครับผมของประวาน เราจะใช้ของประวานหมดเลย ถือว่าสวยนะครับผมก็เดี๋ยวมาติดเครื่องให้เพื่อนได้ชมเสร็จแล้วดูฟังเสียงนะฟังเสียงนะ การแปลงสตาร์ทมือจากทางร้านถือว่าได้นิ่ม ไดนิ่มพี่จะแข่งกล้องทำไมอย่างนั้นโอ้ยมันก็เสียกล้องสิ มาดูเปิดกุญแจนะครับผม สตาร์ทไม่ต้องไปเบิ้ลคันเร่งใดๆทั้งสิ้น เดินหอบนิ่มๆรับประกันความแรง ไปถ่ายนู่นเลย นี่ มาเดี๋ยวมาดูสตาร์ทมือใหม่ เห็นไหมสตาร์ทมือแปลงจากทางร้านรับประกันให้เลยนะครับผมเพราะที่ร้านจะผ่าเครื่องมาแปลงสตาร์ทมือจะผ่าเครื่องมาเจาะทุกลำเพราะฉะนั้นการแปลงสตาร์ทมือจากทางร้านไว้ใจได้เลยแล้วก็รับประกันให้มาดูนะเปิดกุญแจแต่ดังไฟเลี้ยวติดนะ นี่ไฟเลี้ยวขวาก็ติดเลี้ยวซ้ายก็ติดนะเป็นระบบสายไฟ wiring แต่ติดครบนะ สตาร์ท แชะตึมนะครับผมแชะตึมเลย จูนให้เรียบร้อยนะจูนเก็บเรียบร้อยคันนี้จูนเก็บให้เรียบร้อยนะครับผมแต่แล้วก็จะปั่นบน dyno ด้วยนะคันนี้มีความแรงอยู่ประมาณ14ม้านะครับผม14ม้าประมาณนี้ แรงแรง เบิ้ลติดมือแบบลื่นๆเบาๆเลยวัยรุ่นส่งมาทำได้นะรถคาบูแปลงหัวฉีดนะครับผมชุดนี้แท้ทุกชิ้นรับงานอยู่ที่ 16,000 บาทพร้อมจูนอะไหล่แท้ทุกชิ้นฝากด้วยแล้วกันสวัสดีครับ